สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ไอ ดี at small that matters.
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นวรรณสิงห์ประเสริฐกุลพร้อมด้วยคุณเอ๋นิ้วกลมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื้อเรื่องจะมาจากคุณวรรณสิงห์นะครับ
ครับ วันนี้ชวนรีวิวหนังเออคือปกติดูหนังก็ปล่อยผ่านไป
อ่ะ อ่าแน่
แต่เรื่องนี้ดูเสร็จแล้วแบบนั่งเนี่ย <laughs> อยู่หลายชั่วโมงมาก
อ่า
หนังเรื่องนั้นชื่อว่า Midsummer คือกลางฤดูร้อนเออ
หนังเก่าหนังใหม่
สามสี่ปีเอง
ผมว่าหนังเรื่องนี้ต่อให้รู้เรื่องทั้งหมด
ก็ต้องไปดูอยู่ดี
ก็ดูได้
อ่าอ่า
อ๋อเหรอ
เพราะโอ้โหมันเรื่องเรื่องมันเข้มข้น
คือมันเป็นหนังที่ถึงแก่นความเป็นความเป็นคนและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และความเชื่อที่เขามี คือหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับลัทธิลัทธิหนึ่งที่ประเทศสวีเดน ซึ่งก็เป็นประเทศเจริญแล้วแหละ แต่ว่ามันมีคนที่อยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประเพณีเฉพาะอะไรของตัวเองแบบเยอะมาก ทีนี้ตัวเอกเนี่ยก็เป็นนางเอกที่เพิ่งสูญเสียครอบครัวไป ก็คือน้องสาวตัดสินใจเอ่อเอาท่อไอเสียฆ่าตัวตาย แต่ไม่ยอมตายคนเดียวด้วย เอาท่อเนี่ยต่อเข้าห้องนอนพ่อแม่ด้วยก็คือทั้งพ่อแม่และน้องสาวไปพร้อมหมดเลยเออแล้วนางเอกเนี่ยพอสูญเสียเยอะมาก
อุ้ย
มีแฟน แฟนก็ปลอบแบบขอไปที เออไม่เป็นไรนะสู้ๆนะอะไรเงี้ยเขาร้องไห้คนเดียวในเครื่องบินร้องไห้คนเดียวอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบรู้สึกอยู่คนเดียวตลอดเวลา แล้วอยู่ดีๆเพื่อนๆก็ชวนว่าอ้าวงั้นไปเที่ยวสวีเดนกันไหมว่าจะไปทำวิจัยที่หมู่บ้านนี้พอดี มันมีพิธีกรรมที่เรียกว่า Midsummer ซึ่งเป็นของจริงนะครับพิธีกรรมนี้ ก็คือการเฉลิมฉลองกลางฤดูร้อนที่แถวนั้นเนี่ยพระอาทิตย์จะจะฉายแสงแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจากนั้นหนังมันก็มาใส่ใส่ไข่เยอะเหมือนกันให้แบบมีหมู่บ้านที่แสนน่ากลัวนี้ที่ที่มีการฉลองพิธีกรรมเนี้ยด้วยการที่จับคนมาบูชายัญ
อืม โอ้
เออซึ่งจะมีพิธีกรรมนี้ทุกเก้าสิบปี แต่ว่าต้องเลยต้องจับคนเก้าคนมาบูชายัญ ซึ่งตอนที่นางเอกค่อยๆเข้าไปเนี่ยตอนแรกสายลมแสงแดดทุกคนยิ้มแย้มอะไรกัน
ไป tourist เลยเป็นนักท่องเที่ยวเลย
อ่าใช่ แล้วเขาก็ต้อนรับอย่างดีมาก แต่ในหมู่บ้านเนี้ยมันต่างจากโลกที่เขามามากเอ่อจากเดิมที่รู้สึกแปลกแยกโดดเดี่ยวไป นี่เป็นหมู่บ้านที่ทุกคนทำทุกอย่างด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน นอนก็อยู่ในหอรวมนอนด้วยกัน
อ๋อไม่ได้เป็นคนละบ้านมาอยู่ด้วยกันเลย
อ่าใช่เป็นเป็นเขาเรียกเป็นคอมมูนอ่าเป็นชุมชน
ครอบครัวใหญ่มากอ่า
สักพักเริ่มแปลกๆ เช่นมีพิธีกรรมแบ่งชีวิตคนเป็นสี่ฤดูนะฮะฤดูแรกคือใบไม้ผลิคืออายุศูนย์ถึงสิบแปดขวบอ่าเป็นวัยกำลังเติบโต ฤดูที่สองเป็นฤดู summer ฤดูร้อนคือสิบแปดถึงสามสิบหกไอ้ตอนเนี้ยปล่อยให้ออกไปนอกหมู่บ้านไปแสวงบุญได้ แต่ว่าถ้าใครอยู่ในหมู่บ้านต้องนอนรวมกันเออฤดูที่สามคือฤดูทำงานอ่าฤดู autumn ใบไม้ใบไม้ร่วงนะฮะก็จะเป็นสามสิบหกถึงห้าสิบสี่แล้วสุดท้ายคือฤดู
สามหก
winter ฤดูแก่ละเออหนาวฤดูหนาวก็ตั้งแต่ห้าสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสองแล้วนางเอกก็ถามว่าแล้วเลยเจ็ดสิบสองล่ะ
เออ
คนในหมู่บ้านก็ไม่ตอบแต่สักพักอยู่ดีหนังมันก็ช็อกเราด้วยการให้คนแก่สองคนนี้ซึ่งอายุเกินเจ็ดสอง ขึ้นไปบนหน้าผาแล้วก็กระโดดหน้าผาลงมาตายต่อหน้าทุกคนในหมู่บ้านเหมือนกับอายุเจ็ดสองแล้วหมดประโยชน์แล้ว
ได้เวลา
เออได้เวลา goodbye
โอ้
พอโดดลงมาใช่ป่ะคนทั้งหมู่บ้านโอดครวญพร้อมกันแบบรู้สึกแบบเจ็บปวดไปพร้อมกับคนที่ตาย เพราะว่ามันเหมือนกับทั้งหมู่บ้านนี้มันไม่มีคำว่าปัจเจกบุคคลอีกต่อไปแล้วทุกอย่างลิงก์กันหมด
อ่า
ทุกอย่างเป็นกลุ่มก้อนหมด
ไม่มีคำว่าส่วนตัว
ใช่มีตอนหนึ่งพระเอกคือแฟนแฟนของนางเอกเนี่ยโดนจับไปมอมยาก็คือโดนจับไปให้มีเซ็กส์กับผู้หญิงในหมู่บ้านนั้น
อืม
แล้วในวิธีการที่มีเซ็กส์เนี่ยแม่เฒ่าทั้งหมู่บ้านมาร่วมกันกอดคอร้องเพลงเอ่อระหว่างที่กำลังมีอะไรกันไปด้วยคือทุกอย่างแบบไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยทุกอย่างเป็นส่วนรวมหมดมีพิธีกรรมชัดเจนว่าในวัยนี้คุณต้องทำอย่างนี้ในวัยนี้คุณต้องทำอย่างนี้ในวัยนี้คุณต้องตายในการสืบพันธุ์คุณต้องเป็นแบบนี้
โอ้ อ่า เฮ้ย ผมรู้ผมมีความรู้สึกอะไรรู้ป่ะ
อะไรฮะ
เขากำลังมองว่าไอ้หมู่บ้านนี้คือคนคนหนึ่งแล้วแต่ละเราเป็นเซลล์เล็กๆที่มีหน้า
ใช่ มันเหมือนมด
ที่มีหน้าที่และต้องมีอายุขัยจำกัดที่จะถูกสั่งเซลล์จะต้องถูกทดแทน whatever
เออ
คุณอย่าทำตัวเป็นปัจเจกคุณต้องเป็นเซลล์ของของร่างกายไง
อืม ใช่ทุกอย่างคือเป็นอวัยวะเดียวกัน
ใช่ป่ะเออผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
ฮะ
โอ้
แต่ว่าเขาเอาคนนอกเข้าไปเอี่ยวด้วยเพราะเขาต้องการแบบอะไรเข้าไปเติม
เออ เพราะต้องการสายเลือดอ่าต้องการวิวัฒนาการของสายพันธุ์
ใช่ แล้วก็ตอนจบที่เป็นฉากไคลแม็กซ์คือการบูชายัญเนี่ย ก็คือ logic ตรรกะของมันก็คือว่าเนื่องจากมีคนเกิดใหม่เก้าคนก็ต้องเอาเก้าคนไปฆ่าทิ้งเพื่อให้เกิดความสมดุลกับธรรมชาติบ้าง
อ่าอ่า สมดุลสมดุล อ่า
ประเด็นแรกที่อยากคุยคือ ลองคิดภาพสังคมที่ปัจเจกบุคคลไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วมีประเพณีชัดเจนว่า คุณต้องทำอะไรบ้างในจุดไหนของชีวิต
อืม
ในแง่หนึ่งมันก็สบายดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
เออแบบในธรรมชาติความเป็นคนหนึ่งคือเราอยากรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดถึงเกิดศาสนาขึ้นมาบนโลกบางทีใจเราคิดเองไม่ออกว่า เฮ้ยอันนี้มันถูกต้องหรือผิดเราก็ต้องไปดูอ่ะหลักศีลธรรมหลักคัมภีร์อะไรก็ตามแต่ถ้าเราอยู่ในโลกที่ไม่มีอะไรที่คลุมเครือเลย
อืม
อืม
มันก็มีความสบายใจในแบบหนึ่งอีกอย่างนึงที่มนุษย์ต้องการก็คือความรู้สึกเชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
อันนี้เนี่ย
โยงตลอด
เออโยงตลอดแล้วมีฉากหนึ่งคือนางเอกได้รับการเลือกเป็นแบบ ราชินีแห่งงานดอกไม้ประจำหมู่บ้านแล้วนางเอกแบบไปเห็นพระเอกกำลังมีเซ็กส์ในพิธีนั้นนะนางเอกก็เสียใจมากก็ร้องไห้ปรากฏคนทั้งหมู่บ้านมาร่วมกันร้องแล้วร้องในจังหวะเดียวกันน้ำตาไหลพร้อมกัน
อืม อืม อืม
สุดท้ายนางเอกเลือกที่จะให้พระเอกถูกบูชายัญไปแทนเพราะรู้สึกอยากตัดขาดจากชีวิตเก่าๆแล้วฉันอยากมาอยู่หมู่บ้านนี้แทนแล้วเพราะว่ามันมีคนคอยอบอุ้มความรู้สึกฉันโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่ามันผิดหรือถูกจริยธรรมใน
อืม
อืม
กระบวนการอบอุ้มนั้นอโยนกลับไปพี่เอกคิดว่า
อืม
ถ้าเราไปอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วเราโตมาแบบคนในหมู่บ้านเนี้ย
อืม
เรามีความสุขได้ไหม
คือตอนที่ดูหนังเรื่องนี้รู้สึกว่าคนทำหนังอะต้องมีความสนใจพวกมนุษยวิทยาแน่ๆ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆไอ้สิ่งที่มันอยู่ในเรื่องเนี่ยมันมีอยู่จริงในสังคมโลกใบนี้ในแต่ละถิ่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็แอบคิดว่าก่อนที่โลกมันจะกลายมาเป็นสังคมสมัยใหม่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยคนมันก็อยู่กันแบบนี้แหละ
อาจจะไม่โหดถึงขั้นนี้
คือ อ่ะไอพิธีกรรมนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเติมลงไปนะให้หนังมันสนุกสนานอ่าใช่แต่ว่าประเด็นมันก็คือว่าแบบที่สิงห์สรุปเนี่ยแหละว่า
เออ แต่บูชายัญมันก็มีอยู่จริงนะในอดีตใช่ไหมเออ
แต่ก่อนน่ะการที่เราจะอยู่ร่วมกันได้อะเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเพราะฉะนั้นร้องไห้ต้องร้องไห้ด้วยกัน
อืม อืม
ดีใจดีใจด้วยกันกินข้าวกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไอ้ privacy เนี่ยไอ้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยโลกสมัยใหม่เท่านั้นเองซึ่งจริงๆตรงนี้มันน่าตั้งคำถามว่าไอ้ไอ้ความที่เราเป็นส่วนตัวของกันและกันนอนแยกห้องเนี่ยตกลงมันดีหรือไม่ดีกันแน่
อืม หรือมันเป็นธรรมชาติของเราจริงๆหรือเปล่า
อืม
เออเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราเป็นมาตลอดอาจจะพันแปดร้อยปีที่ผ่านมา
อันนี้คือประเด็นการเป็นส่วนรวม
อืม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมอ่า
ใช่ฮะแล้ว
แล้วก็จริงๆขอเติมนิดเดียว
ผมมีประเด็นเรื่องที่สิงห์ถามว่าอ่าคุณควรจะต้องคิดอะไรหรือว่ามีคนคิดไว้ให้หมดแล้วคุณไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยอันไหนดี
นะ อืม อืม
พอสิงห์เล่าผมเห็นภาพสองอย่าง ถ้าคุณขับรถ คนเดียวแล้วคุณรู้สึกว่าไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนขับเร็วแค่ไหนดีไปทางไหนดีเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีหรือจอดดีหรือไปต่อดี
อืม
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 ลองเปลี่ยนไปขับรถไฟสิครับ
อืม
มีรางชัดเจน
ไม่ไม่ต้องคิดเรื่องเลี้ยว
อ่า
ไม่ต้องคิดเรื่องจอดไม่ต้องคิดเรื่องชนมีคุณลำเดียว
อืม
เขาวางไว้ให้หมดแล้วแต่คำถามคือคุณขับรถไฟได้นานแค่ไหน
อืม
อืม
แล้วคุณจะรู้สึกเบื่อ
อืม
อืม
แล้วคุณก็อยากกลับไปขับรถที่คุณไม่รู้ทางนั่นแหละ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมผมว่าเรื่องนี้คุยกันได้สามชั่วโมงเลย เพราะว่าไอ้ความรู้สึกเบื่อก็เป็นความรู้สึกสมัยใหม่เหมือนกันครับพี่ดู
<laughs> เออ เออ
ผมก็แอบคิดว่าถ้าเรามองเห็นชีวิตเป็นวงจรแบบที่หนังมันเล่าอ่ะคือในแต่ละปีอ่ะมันก็มีแค่วงจร
อืม
เออผมขอโทษพูดอันนี้ดีมาก
ฮะ
อืม
เราเบื่อเพราะว่าเรารู้ว่าขับรถเป็นไงไงถ้าเกิดมาไม่มีรถ
อืม ใช่เราอยู่บน
อ่าไม่เคยรู้
ไม่เคย
รถไฟอยู่
เลยว่าโลก
รู้เลยว่า
แล้วอ่ะ
อีกใบเป็นยังไง
มีรถมีแต่
ใช่
เออ
รถไฟให้ขับ
ใช่ครับ
เออ
คุณก็โอเคกับรถไฟป่ะ
ใช่
อืม
เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้คิดถึงตอนที่ไปทำพื้นที่ชีวิตเรื่องอามิชเนี่ยฮะ
เออจริง อ่า
ซึ่งมันน่าสนใจมากมันคล้ายกันก็คือตอนคนเนี่ยใช้ชีวิตมาจนถึงอายุสิบหกอามิชเนี่ยมันเป็นชุมชนปิดคุณไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ตอนที่คุณเป็นเด็กมี
เออนี่มีอยู่จริง
มีอยู่จริงยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ฮะ
อยู่จริงฮะที่อเมริกา ใช่ฮะ
เออ
สิบหกเนี่ยคุณจะออกไปข้างนอกได้คุณจะไปนิวยอร์กก็ได้คุณจะไปเจอโลกที่มันแตกต่างจากหมู่บ้าน
อ่า อ่า
ชนบทของคุณเนี่ย แต่สิ่งที่มันน่าเซอร์ไพรส์มากก็คือว่าพอเด็กพวกนี้กลับมาที่ชุมชนเนี่ยเขาให้เลือกครับว่าคุณจะอยู่ที่นี่ต่อหรือคุณจะออกไป
อ๋อ
อืม
จำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเลือกจะอยู่ต่อ
ผมว่า
อ๋อเออ
เหมือนเรื่องรถไฟเลย
มนุษย์เราเนี่ย เราเข้าใจว่าเราถวิลหาอิสรภาพ
อืม
แต่พออิสรภาพมาถึงตัวเราจริงๆในรูปแบบของยุคสมัยใหม่มันกลับมีน้ำหนักที่เราไม่ได้คาดคิดโดยเฉพาะน้ำหนักทางจิตใจ
อืม
คนเลยรู้สึกแปลกแยกจากสังคมค่อนข้างเยอะเพราะต้องมานั่งเลือกเองหมดเลยว่าชีวิตนี้ต้องทำอะไรต้องอยู่ยังไงอะไรคือ goal อะไรคือ passion บางคนก็รู้สึกกดดันมากที่ต้องมานั่งหาเป้าหมายในชีวิตอะว่าฉันจะไปไหนให้ได้ เออแล้วในแง่หนึ่งไอ้การลิงก์เรื่องอารมณ์จริงๆมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องต้องการนะการที่รู้สึกว่ามีใครรู้สึกร่วมกับเราแล้วลองพลิกกลับมาดู ผลผลิตของยุคสมัยใหม่อย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องการคนมารู้สึกร่วมกับเราตลอดเวลาเราเลยโพสต์นู่นโพสต์นี่ตลอดเวลา ซึ่งพอนางเอกได้รับโดสของสิ่งนี้เข้าไปอย่างเต็มที่เนี่ยผมเลยคิดว่ามันเลยกลายเป็นสารเสพติดประมาณหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้เขารู้สึกเขาไม่ connect อะไรกับใครได้เลย
อืม
นี่เราพูดถึงตัวชุมชนในหนังนี้ด้วยแต่ว่าในโลกนี้มันมันแทบไม่เหลือแล้วชุมชนที่โดนตัดขาดจากโลกภายนอก
ใช่
อ่าถ้าเราสามารถรักษาชุมชนที่ไม่มีไอเดียอื่นจากโลกภายนอกเข้าไปได้เลยมันก็อาจจะคงอยู่อย่างนั้นได้แต่ในความเป็นจริงคือทุกประเพณีมันเกิดมาจากอะไรก็ตามที่เป็นตรรกะในแบบต้องการเชื่อมโยงกับธรรมชาติหมด
อืม
แต่พอมีการทับถมของกาลเวลาเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดผู้มีอำนาจในระบบนี้มี
อืม
มีโครงสร้างทางสังคมขึ้นมาแล้วสักพักก็จะมีไอเดียใหม่ๆจากข้างนอกเข้ามาพยายามตีไอเดียเก่าๆนี้ทิ้งแล้วหนังเรื่องนี้ผมว่ามันมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าชุมชนนี้มันอยู่ในจุดที่ทำซ้ำกันมาหลายชั่วอายุคนซะจนแบบว่าลืมไปแล้วว่าตอนแรกมันยังไงแต่มันต้องเป็นแบบนี้แหละมันต้องทำแบบนี้แหละแล้วคนที่อยู่ในนั้นมันก็มีแนวทางชัดเจนว่าต้องทำต่อไปเพราะมันแทบไม่มีแนวคิดจากข้างนอกเข้าไปแข่งขันกับแนวคิดที่มีอยู่แล้วเลย
อืม เราไม่รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรอะไรคือถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราไม่รู้อะไรเลย
อืม
และเราจะไม่สรุปด้วย เพราะเราสรุปไม่ได้จริงๆลองไปหาดู
<laughs> อยากให้ดูอยากให้ดูหนังเรื่องนี้คิดคิดต่อได้เยอะมากนะครับ
เขย่าครับมันเขย่า
อ่ะนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่เราเป็นเราเป็นส่วนหนึ่งของมันแหละแต่เราไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็แล้วแต่
อืม อืม
แล้วก็เลือกกันเอาเองว่าแบบไหนคุณมีมีชีวิตแบบมีความสุขในแบบของคุณขอบคุณมากครับสิงห์ครับเอ๋ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
คุณครับ
เจาะใจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าไม่ติดเรื่องเงินทองเลย จังหวัดไหนที่คุณอยากย้ายไปอยู่
ถ้าคำตอบแรกที่เข้ามาในหัวก็เป็นบ้านบ้านเกิดผมนั่นแหละที่ตรัง เอ
อ๋อ่
อคือตอนเด็กๆก็อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กครับแต่ถ้าบอกว่าไม่เอาบ้านเกิดตัวเองได้ไหมคิดว่าอาจจะไปอยู่ภาคใต้อยู่ดีแหละแถวชอบทะเลชอบทะเล
อ่า อ่าชอบทะเล